สวัสดีครับน้องครับ ตอนนี้ บรรยากาศดีแล้วครับ เย็นสบายนะครับ ใคร ใครมา เอาสวัสด
สวัสีดีค่ะน้องวาสนาเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
อ๋อ น้องวาสนาสาวน้อยเพชรบ้านเพลง
วันนี้จะมาออดิชั่นด้วยมีเพลงใหม่ด้วยค่ะ
มีเพลงใหม่ด้วย
ค่ะ
ก็คือมารอพ่อโจใช่ไหมตอนนี้
ค่ะ เพลงของเบียร์พร้อมพงษ์ค่ะ
อืม
เพลงหากหัวใจเจ้าเด้ออีหลา หากคำว่าสู่มาด้วยกัน บ่มีน้องประคองบ่มีน้องมือละละ อ้ายก็คงบ่มีมื้อนี้ มองย้อนวันเมื่อสองเราผ่าน มีแล้วลาเป็นสาสีวี อยู่กับการดิ้นรนและหมอลาพอปานกุจี รอด มา รอดมาฮอดมื้อนี้จั่งไรเงินที่น้องบ่ถิ้มบ่ปะ ในห้วงเวลา ที่อ้ายลำบาก
โอ้ยพี่น้อง
หาใจเจ้าสุดๆเลยนะ
ค่อยฟังแล้วค่อยซึ้ง
ถึงเจอเรื่องหนักๆก็ยังรับไว้ อ้ายเคยเป็นคนฮักสัวสัว อ้ายเคยเป็นผัวที่บ่เอาไหน เจ้าก็ยังอยู่ให้กอดและสองคนเราก็รอดมาได้ ฮักอ้ายฮักหัวใจเจ้าแฮงนี่แหละค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าฝากติดตามเพลงเพื่อนใส่ของมาด้วยนะคะ
น้ำตาสิไหล ค่อยฟังไม่รู้เรื่อง โอ้ย น้ำตาค่อยไหลเลยอุ้ย อะไร
งั้นหนุ่มโจพาไปส่งอยู่เฮือนเด้
อ่า
บ่รู้เป็นจังใดแน่
เออ มื้อนั้น ยายลีขับมาเนาะโอ้ยบอสโจไปส่งฮอดบ้าน
ก็สิ
แต่ว่าซึ้งน้ำใจนางนี่สาวน้อยมานี่นางไม่เคยพลาดเลยเด้
บ่เคยพลาด
ไม่เคยพลาดเลยอุดร
ฉันบอกว่าวันนี้อยากให้เป็นเหมือนวันนั้นนะวันนี้ต้องได้เล่นนะนางบอกว่าอ๋อไปไหว้พ่อปู่แม่ย่าเรียบร้อยแล้ว
อ่า อ่า โอ้ ฝนไม่ตกแน่นอน
ไม่ตกเอาอย่างเงี้ยไปไหว้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวนะว่าอย่างงี้
มาเลยครับพี่น้องครับตอนนี้ลานล่มบินหม่องเก่าที่ม้าตั้งแถวก้อนเราไม่ได้เล่นแล้วพี่น้องครับ
แมน
มันอยู่เขตบ้านเหลื่อมเนาะ
แมนครับบ้านเลื่อมเนี่ยเลยมันนิดเดียวโลเดียว
ครับ
ก็อยู่เขตเดียวกันเลยติดกัน
ครับ บ้านเหลื่อมอุดรครับเลยวัดบ้านเหลื่อมมาน้อยหนึ่ง ครับ ไปเต้นพุ่นต่อแล้วบัดนี้ ครับ พอการไซเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวจริงคือรอแท้
ป๊าดสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะแล้วลูกเดี๋ยวไปเช็คอยู่ไหนไปที่จังหน่อยป้าล่ะ
ป๊าด
เดี๋ยวฝนสิตก
ขอบคุณค่ะแล้วว่าแล้วว่าขอบอก
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้าพอกันขึ้นมาจ้า
ข่อยน้ำตาย้อยเลยจังว่าได้ยินเสียงเราร้องเพลง บ่แม่นซึ้งเด้ข่อยฟังบ่รู้เรื่อง
เอื่อยแล้วเอาน้ำหอมไม่ข่อย
ป๊า
เจ้าบริมีวาสนาโดยบริสุทธิ์น้ำข่อยดอก
ด บ่ต้องเอามาให้ผมก็ได้ครับเพราะว่าผมฉีดน้ำเราอยู่แล้ว
แม่นแม่นบ่เสียนนท์
ตอนนี้เสียใจเด้อสิปิดวงแล้วแล้วสิไปใช้บ่ได้พอกันแล้ว
เอาแล้วก็ไปนี่ละเนาะแล้ว
เจ้าอีหนีจากโดมได้อยู่ติ
เอา
จะหนีบ่ได้ได้โดมอ่ะนะจะต้องไปท่ายโดมไปข่อยเบิ่งเด้
ใช่ใช่
ครับ
กับเสี่ยนนท์พร้อมเสี่ยนนท์แล้วก็ไปเฮ็ด
เอ้ยมาจากไสครับอยู่ไสจังใดอะไรยังไง
ตอบใจลายตอบสิ
สวีเดน
อ๋อจากสวีเดน
มาจากสวีเดนมื่นก็เมื่อแล้ว
มือกับเมื่อแล้ว
อ๋อ
มื่นก็นั่งเครื่องเหรอ
นั่นเครื่อง
โอ้ยเสียดายเนาะบ่ได้อยู่ปิดฤดูกาลนำกัน
มันมาว่าถือฟ้าไปไปเฮ็ดธุรกิจเด้
ครับ อ๋อครับมาโดนแล้วบ่ครับ
มาแค่สามอาทิตย์เอง
พี่นามาอีกรอบคือ
บ่แน่บ่แน่
สิ้นปี
ใช่ช่วง
ถ้าถ้าปกติเนี่ยเดือนปีหนึ่งมาจากเทื่อเทื่อหนึ่งสองเทื่อ
เดือนหนึ่งทั้งเดือนกับสองเดือน ทั้งเดือนกับประมาณเลยกี่ขาดมา
เนาะ สิบสองชั่วโมงเนาะได้ต่อบ่
อันนี้ลูกสาวอันนี้ลูกสาวบ่ครับเนี่ย
ครับ
แน่แน่
โอ
บ่ถึงแต่เลขบ่ถึงแต่เลข
้ย เดี๋ยวเว้าใกล้ๆก่อน
บ่ถึงแต่เลข
อัน สวัสดีคุณแม่นะครับเด้อโอ้ยสวัสดีคุณแม่นะครับ
รถตำแอวมันได้แม่เนาะ รถตำแอวมันได้แม่เนาะ
ป๊าดลูกสาวจังได๋มาผู้งามกระดอกกระเดียเลยงามตัว
งามบ่
เปิดแมสออกนิดนึงลูก
เออเปิด
ขอนิดเดียวป๊า
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวลูกนิดเดียว
ด อันนี้อยู่เมืองนอกนำกันบ่ป๊าด ผู้งามได้เมีย
บีบีบี
เห็นไหม บ่มาบ่มาบ่มา
เอาบ่มาติ
แม่นแม่นแม่น ไปซื้อเค้กให้เจ้านี่
เอาซื้อเค้กละติ
แม่น
เอาเมื่อกี้ผมก็ให้เขาสั่ง
เอาเจ้าสั่งเขาไปซื้อเซเว่นเส้นบ่แม่นเลย
เออเอาเอาแม่มันสองก่อนโหลดสัตว์ คอยผ่านเองคอยเริ่มโทษถามเรา
ป๊าด เสาเว้าเรื่องอื่นเว้าเรื่องลูกสาวแล้วก่อนป๊า
ลูกสาวลูกสาวอ่าตามสบายตามสบายค่ะ
ดผู้งาม ผู้งามได้เมีย อยู่เมืองนอกนำกันบ่ครับหรือว่าอยู่
อยู่เมืองไทยนะคะ
อ๋ออยู่เมืองไทย
ฟาด เค้กสองก่อนไหม คอยสั่งไอ้บีไปซื้อคอยลืม
สิไปเซอร์ไพรส์อุ๋งอิ๋งมื้อแลง
จังไดล่ะบาดเค้ก
แมน
ครับ
มื้อนี้วันเกิดเพิ่นมื้ออื่นเด้
คอยสั่งอีกสามสี่มือ
ยังเด้เอามาให้เพิ่นเนี่ย
สามโอเค
ครับ
เอามาให้แล้วสิเมื่อ
ถ้าสั่งแล้วใช่ไหม
อื
สั่งแล้วเขาแล้วใช่ไหม
ม
อืม
เอารถมีคนกินหลายอยู่ดอก
ซื้อมาสแต็กเองเลยค่ะ เป่าอะไรพ่อกินเด้อลูกมัน เซเว่นเซนก่อนละจะ
ให้ ให้พ่อนอนให้พ่อนอนกินมั้ง
ประมาณจักพัน
ครับ
เซเว่นเส้นไม่ต้องแช่แข็งด้วยไว้หรือเปล่า
เขาจะมีกล่องแล้วก็ใส่อะไรมาข้างๆของเขานั่นน่ะ
อ๋อ
อื
อ๋อ
ม โอ้ยเมื่อก็จะได้เบิ่งเจ้าของแล้วบาทเนี่ยเนี่ย
เบิ่งละสองสอง
เบิ้งทุกมือเลยมาครับ
เบิ่งทุกมื้อจ้าเวลา
ขอบพระคุณอย่างสูง
ค่ะเพราะว่า
ลูกสาวได้เบิ้งบ่ครับ
ลูกสาวบ่เบิ่งดอกอีแม่เบิ่ง
<laughs> เบิ้งเนี่ยเด้อ
กด กดกดให้แม่เบิ่ง
<laughs>
เขาเขากุ้งบ่เป็นนั่นเทื่อน่ะลูกหลาแม่เขาบ่เป็นเขาให้แม่แน่ว่าซั่นโอ้ยแม่ว่าซั่น
อืม
เจ้าของเข้าเฮ็ดงาน
ครับ
ตื่นตั้งตีห้าบ่ได้ยายไล่
บ่ ไปไปเฮ็ดหยัง
บ่บอกความลับโอ้ยความส่วนตัว
เอาพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งสถานที่ทั้งหน้าจากหน่อย ครับขอบคุณครับ
จ้า
สีน้ำหอมบ่เอาบ่ต้องดอกไปไป
ฉีดมาแล้วเดี๋ยวให้มันเบิดกินจังหน่อยก่อน สวัสดีค่ะน้องแบม
ว่าหน้าเวทีมอสองมือแรก
โอ้ยไปออดิชั่นทุกช่องได้ด้วยเนี่ยแม่
พ่อจ้ะ
อืม พี่วัด มาที่นางเอกมาสมัครกินฤดูกาลหน้านี่
มาอีกแล้วเหรอ
นี่
สวัสดีคร
พวกัล่ะโอ้ย
บเอาเอา วินาทีนี้ก่อนเลยเหรอเขาคือใครอ่ะ
ใช่ เขาทักมาบอกกันแล้วก่อนจะมาเขาคุยกันตลอดเลย
โอ้แฟนนัดเหรอ
<laughs> มวนซืนหัวเซลครับ หลังเวทีสาวหน่อย สนามดีครับพี่น้องครับ ขอด้วยครับขอให้ได้ เล่นให้ได้ ปลอดฝน ฟ้าแจ้งแล้วครับ ไม่มีแน่นอนคืนนี้มาเลยครับลานล่มบิน ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ดนด้วยนะครับ
น้ำหาคนเป็นสองปลักไฟ
สวัสดีครับพี่ดนครับผม
อีหลามาหรือเปล่าครับอีหลา
มาแล้วดิ
มาแล้วบอก
แมน
โอ้ยไทยไรอีหลาดิ
อยู่บุ่นอ่ะอยู่ทั้งบุ่นอ่ะ
ไปไปไป
ไปรถ
อีหลามาแล้ว
ดีอาจารย์มอสโอ้ตัดผมรอเจียงไปลุยเลย
อะไรนะ
นะครับฝากพี่น้องครับยี่ห้อมือปิดฤดูกาลแล้วครับ วันที่ สิบห้าครับยี่ห้อนี่พี่น้องสิบสามสิบสี่นี่มีแมวล่าพี่น้อง นั่งถ่าแต่หัวรอรถ ที่มีอย่างแน่อยู่สำนักงานสาวน้อยเพชรเพลง ครับแล้วก็แจกทองเริ่มแจกไปตั้งแต่วันที่สิบสามพี่น้องครับ แจกทองแจกวัว ครับมือปิดฤดูกาลนะพี่น้องครับบัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยไปแบงแฟนเพจมือนี้บอสจู พี่น้องเห็นไล่สดบ่ สุดยอดเลยครับสถานที่ ถึงของรางวัลครับงานระดับประเทศเลยครับงานนี้ครับอาจารย์สายันกับเคียงเสียงแล้วก็เฮ็ด เอาตู้ประกอบใส่เรียบร้อยแล้วอยู่ไปจอดแบบนี้แหละ สองคันติดกันทั้งสองฝั่งครับ ทั้งสองฝั่งเลย สุดยอดแท้พี่น้องงานนี้ครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีหรือทางกลุ่มปิดครับเอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับเอาเดี๋ยวรอลูกสาวลามา น้องอุ๋งอิ๋งเดี๋ยวก็มาถึงนะครับ